นำเสนอคลิปโดยสัมภาษณ์ครูแรงบันดาลใจ จะทำโดยนายชัชชาติพิสิทธิ์นันท์พงษ์ปิยมิตร รหัสนักศึกษา 66121709 หมู่เรียนกศ66คบ41เซสชั่น64 เสนอ อาจารย์กิตินันท์หอมฟุ้ง เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาจะมาสัมภาษณ์คุณครูแรงบันดาลใจของเรานะครับ แล้วก็เชิญคุณครูแนะนำตัวเลยครับ
ครูชื่อครูสุดานะคะ
ผมชื่อนายชัชชาติพิสิทธิ์นันท์พงศ์ปีมินะครับ จากถามคำถามแรกนะครับแรงบันดาลใจในการเป็นครูคืออะไรเหรอครับ
ก็เราก็อยากจะมาเป็นครูเพราะอยากสอนนักเรียนเนาะการที่ได้อยู่กับเด็กๆเขาก็เป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจของเรา
อ๋อโอเคครับ คำถามต่อไปนะครับในความคิดของครูนะครับ ครูดีคือครูแบบไหนเหรอครับ
ครูที่ดีคือครูที่ใส่ใจนักเรียนเนาะแล้วก็มีเวลาให้นักเรียนค่ะไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไป ใช้กับก็คือ ทำวิจัยต่างๆเราไม่ต้องเน้นตรงนั้นเราควรจะเน้นที่นักเรียนของเรานะคะว่าเขามีปัญหาด้านไหนเราควรจะใส่ใจเขาเป็นการส่วนตัวแบบนี้จะดีกว่าค่ะ
คำถามต่อไปนะครับ เพราะเหตุใด ถึงเลือกประกอบวิชาชีพครูครับ
ก็เพราะว่าครูเรียนครูมาเนาะก็เลยมาประกอบวิชาชีพครูแล้วก็ด้วยความที่เราอยากอยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆอยากเห็นพัฒนาการการเติบโตของเขาเรามีความสุขทุกครั้งที่เขาได้มาเรียนกับเราแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนะครับ ครูมีเทคนิคหรือรูปแบบการสอนอย่างไรครับที่ทำให้นักเรียนสนใจ มากที่สุดครับ
ก็สำหรับครูนะคะก็จะให้นักเรียนเน้นการปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตนเองเขาถึงจะ แล้วก็สอบถามตลอดค่ะว่าเขาสนใจด้านไหนเราถึงจะมุ่งเน้นในเรื่องนั้นๆค่ะ ว่าถ้าเขามีความชอบส่วนตัวก็ จะยิ่งทำให้เขาสนใจในการเรียนมากขึ้นแล้วก็การเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยทำให้เขาเสริมสร้างประสบการณ์ให้เขาค่ะ
ถามต่อไปนะครับ สิ่งใดเป็นอุปสรรคปัญหาในการเรียนการสอนของรายวิชาครูครับ
สำหรับวิชาสังคมของครูนะคะก็นักเรียนบางคนจะมีการเรียนรู้ที่ช้ากว่าเพื่อนอาจจะทำให้ตามไม่ทันแบบนี้นะคะครูก็จะ หลังเลิกเรียนก็จะมีการแนะนำหรือเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัวสอบถามว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็มาคุยกับครูได้ตลอดค่ะ
ข้อต่อไปนะครับ เหตุการณ์ที่ครูประทับใจมากที่สุดคือเหตุการณ์ใดครับ
ก็เป็นช่วงตอนที่ครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนนะคะ ก็ออกไปสังเกตการสอน ก็มีนักเรียนมา เล่นกับเรามาอยู่กับเราพอเราจะกลับ ไปเรียนใช่ไหมคะ ก็พวกเขาก็นำจดหมายซองเล็กๆพวกนี้มาให้กับครูก็ รู้สึกว่าเป็นความประทับใจ รู้สึกทำให้เราอยากเป็นครูต่อค่ะ
คำถามต่อไปนะครับ เวลาที่ครูท้อครูมักจะทำอย่างไรครับ
ก็ สำหรับครูนะคะถ้าครูท้อเนี่ยครูจะกลับไปอยู่กับ เด็กๆนักเรียนของครูครูรู้สึกว่าการอยู่กับพวกเขาทำให้ครูมีความสุขไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากมันทำให้ครูผ่อนคลายค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะคุณครู ครูคิดยังไงกับคำว่าครูเรือจ้างครับ
สำหรับครูนะคะครูเรือจ้างก็คือการที่ครูเนี่ยประคับประคองนักเรียนของเราทั้งหมดให้ไปถึงฝั่งฝันไปถึงความสำเร็จของเขานะคะ การที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกดีใจภูมิใจว่าเรือจ้างลำนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ